สวัสดีค่ะ <laughs> อยากเหลียวเบิ่งแต่น้ำเหลียวเบิ่งลูกจ้ามาเด้อจ้าเด้อมาได้กินข้าวเด้อจ้ามื้อนี้พาพ่อใหญ่กินข้าวกับหยังวะติจ้ามื้อนี้อาหารอีสานล้วนๆเลยจ้านี่ค่ะซุปบักมี่ค่ะมาเป็นกะละมังเลยมาเป็นซ้ำใหญ่ซ้ำแก้วจ้าซุปบักมี่
Hang on a minute, you're gonna wobble.
หมกเขียด
Uh...
แล้วก็หมกปลาซิวค่ะได้ยางละหมกจ้าแล้วก็ปลาทอดจ้านี่แล้วก็พระเอกของเรื่องคือนี่เลยค่ะซุปบักมี่นี่จ้ะอันขอไอ้บรรยายนิดนึงนะจ๊ะเนาะเกี่ยวกับภาพพ่อใหญ่กินนั่นพ่อใหญ่ได้ไข่ดาวสองลูกค่ะนี่ไข่ดาวสองฟองค่ะเพิ่มเพิ่มไข่ดาวนำขอบรรยายนิดนึงนะจ๊ะเด้อว่าเป็นหยังแป๋วจังพาเฮ็ดวิดีโอแล้วก็พาพ่อใหญ่กินอันนี้เราเฮ็ดวิดีโอเนาะจ้ะเพราะว่าแป๋วอยากโชว์ว่าพ่อใหญ่ฝรั่งแป๋วน่ะเพิ่นกินอีหยังได้บ่ได้แบบบ่โซ่ว่ากินอาหารดีๆอาหารเลิศๆดีดีๆสำหรับเฮาจ้ะแต่ว่าแป๋วก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอทุกทุกคลิปที่อ่าการกินเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นแล้วที่แป๋วโชว์นี่คืออยากให้เห็นว่าฝรั่งกินซุปบักมี่เป็นกินซุปหมกเขียดเป็นซุปอันหมกปลาซิวเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะโอเคจ้าบัดทีนี้ก็มาลุยนำกันเลยจ้าแป๋วก็มีผักหลายแนวอยู่จ้าผักก็มีผักเกษตรผักเกษตรผักอีสานบ้านเฮาเนาะนี่ผักกระเฉดนะคะแล้วก็ผักหนอกปักทั่วมะเขือนี่ประมาณนี้นะคะโอเคค่ะตอนนี้คือลุยได้ค่ะพ่อใหญ่ลุยแล้วนี่ค่ะซุปมะเขือนะคะเดี๋ยวท่านนี้พ่อใหญ่ไอ้ซุปมะเขือพันว่าซุปบักมี่จ้าซุปบักมี่เว้าผิดจ้าซุปหมากมี่ค่ะหมากมี่อีหาอาหารอีสานแซ่บๆนัวๆ Spoon here honey if you want หมกเขียดจ้าอันนี้ honey this frog จ้า little frog จ้า
Which one?
My mom อันปลาซิวจ้าอันนั้น little fish yes
Which one?
my mom <laughs> ยายเอามาส่งจ้ายายเอามา ส่ง
Me and your dad.
อืม yeah <laughs> อืมอืมแบบ
What?
ซุปบักมี่ซุปบักมี่ต้นหลังบ้านจ้า The big tree on the back yeah
Jackfruit.
อืม นี่จ้ะเขียดน้อยๆจ้ะเขียดน้อยๆเขียดน้อยจ้ะ แซ่บหลายจ้ะเขียดน้อย อืม You want what you want me to tell me? อันนี้ปลาซิวจ้ะมึงดูจ้ะย้ายเป็นมกเป็นปลาซิวบ้านเฮาอันนี้ปลาซิวนะ little fish <laughs> อืมแล้วก็ปลาแห้งจ้ะทอดปลาแห้งก็แปลสิบ่ให้พ่อใหญ่ดอกอันนี้เพราะว่ากรอบอยู่เด้ Deep fried fish, you want to try some? But okay, I give you a little bit first. <laughs> You like it? Mm-hmm. Okay.
You told me not to say anything.
Mm-hmm.
Uh, sorry about the start of the video. Uh, are you ready? Yes. So I turn it on. You sitting there like that?
แซ่บจ้ะแซ่บ
That's good, is that?
อืม
Where's that from? Your mum?
อือฮึ
Your dad?
อือฮึ อยู่อังกฤษอยู่อังกฤษซื้อกินแพงนะจ๊ะเด้อไปบักบักกันผักเกษตรเนี่ยอืมสุดยอด You want?
Uh, go to the beach. Find somewhere to watch the footy. You said tell me what I want. You're a girl.
Are you sure you want that?
You a girl.
Mm.
Is this spicy?
Right?
Are you a girl?
Yeah.
Is this spicy?
No.
And then you go, tell me what you want. Big pause. What you really, really want. You remind you of anyone?
Mm-hmm.
Well, be careful what you say. Before Tube of the U starts putting all kinds of copyrights on you.
Mm. Mm. Oh, green bean. Ah.
Oh yeah, what they are green.
Mm-hmm.
Not red beans, no.
บักถั่วจ้ะ
Where go?
บักถั่ว อือหือ You want some more pork?
All right. Yeah. Basil.
Huh?
Basil.
You want ปลาซิว as well? อืมเอา
Right. And then fun for the cap. Please and finish them off.
เอากินเป็นเบอร์ซุแนวจ้าแซ่บซุแนวจ้า
We haven't had finger food in a while, have we?
อือหือ
I like finger food.
อืม
I call it finger food because you got to eat it with your fingers.
อืมเคี้ยวปลูกเองเลย
I think I'm sitting in your seat because that fan's blew all my hair off.
What? สำหรับเพิ่นนั่งผิดหมองจ้าพัดอันพัดลมพัดอันผมเพิ่นจ้ะ
It's gorgeous, that.
อือฮึไปมาซิใช่
Water. Do I look for luck?
What?
You tell me you got loads more than that.
No, <laughs> that's it.
I thought you said we were having sticky rice tonight.
Mm-hmm. Yeah.
Can I?
Mm-hmm.
Where's yours?
No, no, no,
Let's see then, yeah.
One more thing. จับตรงนี้จ้ะพี่จอดอืมอันนี้หมกเขียดไม่เป็นหมกอึ่งเลยจ้ะเด้อมื้อเช้านี่แปลว่าพาไปฟังเสียง เสียงอึ่ง
I think it, Auntie's our first ones we've eaten.
เนาะ
No, I haven't had them before.
เอาครับ
You've been sneaking me green beans, yeah? No, let me know. First one I've had. So every time I go, is there any green beans? You, you go no. You don't go, yes dear, I've eaten them all.
โอ้ย
Yeah.
แซ่บเดี๋ยว
Definitely going. Home for that cap now.
<laughs> เอาไหมเอาอีกไหมซุปบักมี่ Want this more?
No, not yet.
Here you are. Use spoon.
What what? I'm using sticky rice. Oh no, I can't use sticky rice. We haven't got any.
แซ่บจะแซ่บ
I knew she was gonna kick off.
ลูกสาว
You need a rosy cam.
สุดยอด
Sorry. Sorry to ignore you.
นี่เบอร์
I'm sorry.
แซ่บหลายจ้ะสุดยอด
We are officially coming from our dining room. Officially. This will officially, if and when we ever get any walls, be our dining room.
อืมง่ายก็ขึ้นมามุมนี้อีกแล้วจ้ะเมื่อกี้แต่ว่ามุมนี้ก็สิเป็นหม้องถาวรที่สิเฮ็ดโต๊ะกินข้าวไว้นี่เนาะจ้ะเพราะว่าเฮ็ดได้แล้วพ่อใหญ่สิเฮ็ดหม้องสาปลาจะได้เห็นปลานำยามกินข้าวว่าโครงการระยะยาวก็สิยาวส่ำใดก็ถ้าเบิ่งเอาจ้ะขึ้นอยู่กับอันเดียวเนาะ
Very, very strong, isn't it?
อือหือ
As in flavour. That's right.
อืม
Yeah.
อือหือ
Mm.
อืมแซ่บแซ่บจักว่าแซ่บหยังแหน่ทั้งทั้งหมกเขียดทั้งหมกปลาซิวแซ่บทุกอย่างใส่ถ้วยน้อยยังพอมีหมกเดียวจ้ะคันสิเคยด้านนี้ก็จะกินหมกเขียดคันจะเคยหมกเขียดก็จะกินหมกปลาซิวแม่จ้ะก็เลยเคยเบิดถ้าอยากกินซุปบักมี่ แซ่บหลาย You take out? You want food? No? Want this? เสียงลูกสาวดูสิ
Have a, have a word.
ดูสิ ดูสิ คักขนาด คักขนาดลูกสาวล่ะโอ้ยแซ่บคักจ้าแซ่บช่วงนี้เจอพายุเข้าดูเลยใช่เนาะพายุ storm เอาละ
I know, yeah. I was with you. You don't have to tell me, you need to tell them.
Yeah, I already said it.
No, I don't know.
บักแข้งสดสดๆนะจ๊ะเนาะสดกับแซ่บลวกกับแซ่บ
And it's um,
อืม
bug season, isn't it?
อือฮึ
I'm constantly sitting in the dark because of all the bugs. Because they love the light.
ส่วนมากแปลบ่ได้ถ่ายวิดีโอหยังๆไว้ติจ้าคันฝนเซาตกแล้ว เปิดไฟยามมื้อแลงน่ะแมงเม่ามาจ้ะหลายคักอีหลีเปิดไฟบ่ได้เลยจ้ะต้องได้ปิดไฟซั่วเขาสิหนีซั่วเขาสิเบิดแหมจ้ะบัดนี้คันเปิดคันเข้าไปในอั่นห้องนอนก็สิโอ๊ยยากใหญ่ก็เลยบ่เปิดก็ต้องได้ดับไฟ
When you mix a bit of it all together,
อือฮึ
it's even nicer. Especially with the egg. Didn't you have an egg?
No.
No, it's amazing with an egg. Why didn't you have an egg?
I not want honey.
You could have had one, you know.
No. I have one one. I want to get
No. The last bit, him.
อิ่มต่างอิ่มเนาะอิ่มอิ่มจะอิ่มว่าซั่นบ่ ซุปบักมี่อะซุปหลายๆไปกินมื้ออื่นนำอือ
I must admit though,
อือ
that fan
อือฮึ
is on number one,
อือฮึ
and I'm freezing.
อืมพัดลมเปิดเบอร์หนึ่งจ้ะเพราะว่าเพิ่นหนาว เบอร์หนึ่งเลยจ้ะเบอร์หนึ่งเพราะว่าพัดลมพัดไปหาเพิ่นหันมาทางนี้หลายบ่ได้ย่านอันอันอันถ่ายวิดีโอย่านเสียงอันพัดลมแทรกซ้อนก็เลยพัดไปหาเพิ่นหลายเพิ่นเลยหนาว
Why have you got no spoons on? Thank you.
หมอเลยแป๋วเคยบอกเพิ่นตอนยายเฒ่าแป๋วอยู่ยามมื้อแป๋วกินข้าวนะจ้ะยายเฒ่าว่าเล็มกินให้เบิดทุกเม็ดเพราะว่าหยังชาวไร่ชาวนาเฮ็ดข้าวยากเฮ็ดข้าวลำบากแป๋วเลยเว้าสู่เพิ่นฟังเพิ่นเลยเฮ็ดเล็มกินคักอีหลี One more อิ่มอิ่มคักนะแสดงว่าอิ่มคักกันบ่บ่กล้าเอา <laughs> อิ่ม
I thought you knew how to talk. Can you talk Thai?
บ่
Can you talk Thai?
บ่
What does it mean?
อิ่มมีสุข
I thought it did. Have I not said that?
<laughs> บ่
I thought I had. Are you not listening? I thought you weren't. Oh, look at that. Get that out of there.
อืมแมงกินนุ่น
Man, get none. Give it to the dogs.
They not eat it too tight man you know too small. อืม
The joys of living in Thailand.
อือฮึสุดยอดอาหารอีสานสุดยอดแซ่บแต่บอกไปก่อนค่ะพ่อใหญ่ฝรั่งกินได้ทุกแนว แล้วก็อิ่มด้วยจ้ะกินจนว่าอิ่มจะเห็นนี่จ้ะบ่ได้แบบว่า กินแล้วโอ้ยพอส่ำใดส่ำหนึ่งแล้วก็อ่ะปิดกล่องแล้วไปกินอันใหม่บ่จ้ะกินอิ่มคักอีหลีจ้ะอันนี้คืออยากโซ่เพราะว่าเพิ่นกินได้อีหลี แล้วก็แซ่บพร้อม โอเคจ้าแซ่บหลายอิ่มหลายซุปมียังเหลือ เยอะ ได้กินมื้ออื่นนำเหลืออย่างละเล็กละน้อย กินมื้ออื่น โอเคจ้าแค่นี้เลยจ้าเด้อขอบคุณหลายๆเลยจ้า ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆเอ่ออ่าที่กดไลค์กดเอ่อเป็นกำลังใจให้แป๋วมาตลอดด้วยจ้า ขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
Okay.
บาย
Bye. Taxi to the beach!